สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวสร้อยภูริชานะคะ สวยๆเลย ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สี สีละ 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะอ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะ เราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนนะคะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3ไปนะคะ แล้วเราก็รวบเข้ามาให้กระชับเลยนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 4นะคะ เราจะพาดข้าม4เส้นไปนะ จับพาดข้าม4เส้นค่ะ พาดข้าม4เส้นไป พาดข้าม4เส้นนี่ค่ะ จะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะคะ เอาเส้นนี้ค่ะพาดมาแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่4มานี่นะคะ นะ เราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นนะคะ ดึงมาให้กระชับเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ 1 2 3นะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะ สอดลงไปตรงนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอด3เส้นไปค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สี สีละ 8 เส้นนะคะ เอาสีม่วงไว้ด้านล่างนะคะ สีโอรสไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันแบบนี้ สอดลอด3เส้นไปค่ะ 1 2 3 นี่นะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับขึ้นด้านบนนี่ค่ะ พับลงมานะคะ บิดแบบนี้นะ บิดมาแบบนี้นะ นะคะ ดึงมาแบบนี้ นะคะ นะคะ ได้แบบนี้นะคะ เราได้แบบนี้นะคะ เราก็จับเส้นสีโอรสนะคะ ขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมาด้านล่างนะคะ บิดเป็นกลวยแบบนี้ สอดลงไปในเส้นสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดเส้นมา จับริบบิ้นค่ะ ขึ้นด้านบนนี่ค่ะ เป็นกรวยแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นะคะ พับมาด้านนี้นะคะเป็นกลวยมาแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นไปเก็บค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวสร้อยภูริชานะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ